นี่ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่
อ๋อ โอเค
ก็โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่าการหาอยู่หากินหรือว่าการปรุงแต่งเฮาก็สิได้สำเร็จ ก็สิได้เกียมไป
จานนี้จาน
เอาใกล้ๆ ดู หาใกล้ๆ ดู
ผักสะไลนี่ งมเลย
แซ่บๆ
แบบบ่ได้ซอยเลยแม่นบ่ ตัวเดียวนี่ ตัวละคำเลย สุดยอดเนาะ
สุดยอด สุดยอดครับ
พูดน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ทักทายสบายดี FC ผู้ที่ติดตามบ่าวเสริฐทุกทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันทั้งพี้แหละพี่น้อง ทั้งทุ่งไฮ่ทุ่งนา พา FC เฮามาเลาะหาอยู่หากินอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็มานำกันกับประมาณ 3-4 คน อันนี้ก็เป็นหนองสระรวมของบ้าน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อนุรักษ์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นแบบให้ประชาชนในท้องถิ่นหรือว่าในเขตบริเวณบ้านเพิ่นได้ทำมาหากินกัน นี่ก็เป็นอันรวมของบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันกว่าเก่าบ่บัดนี้
ก้อยนี่
ไปบ่ทันน้ำบ่จักทัน โอ้
โอ้ นี่จังหวะ
มีแต่กุ้งเนาะ
เอาไหมปลา นี่จังหวะคัก อันนี้กุ้งตัวใหญ่ครับ
3 บาทเท่านั้น
<laughs> นี่เขามาสอนคราวเดียวเนาะ แรงเนาะ
หากบ่ได้กุ้งบ่ใหญ่เท่านี้มื้อนั้นน่ะ
ล้างก่อน ล้างก่อน มาบัดนี้ ผมมา
ยังเด้อ สอนปลา สอนปลา ผู้แสบผู้สาวว่าซั่นซะเนาะ
ผู้แสบผู้สาวไว้จากดินน้ำเนาะ
เออ ดินน้ำ
มาทั้งที่เด้อ เอามองกัดแต่ขว้างแหบ่ถืกสิบ่จักนี่เนาะ เจ้าเคยลงอยู่บ่
แต่โคบ
เอามองกัดแล้วก็ขว้างแหใส่ ลักมองเขาบ่ลักนี่เลย ไปแล้ว
โอ้ ส่วนขึ้น ไปเห็นปลาใหญ่ถืกแล้วขึ้น แม่นอีหลี ถืกอีหลีแล้ว คือคุไปใส่บัตร คุ โอ้ย มือกล้องครับ ขากล้อง
นี่ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่
อ๋อ โอเค สุดยอด สุดยอด อ๋อ ยอมใจเลย ยอมใจเลย
เลย คักเอ้ย ขมขาวเลย
ครับ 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 ครับ
ปลาสูตรน้อยเนาะ
บ่ได้กลับหรอปลาเนี่ย
นะครับนะ
พอป่ะ
แม่นบ่
โอ้
สอนไปนี่ ได้หลายเลย สอนความไปผู้
ได้หลายอีหลี ได้หลายอีหลี
ทั้งเม็ดทั้งนั้น
ใช่ปลานะ ทั้งปลาทั้งกุ้งเนาะ
ขึ้นเทิงบ่
แบบเอาคู่ตักเอาเลยบ่
ดึง ดึงเท้าเจ้านะ
ดึงเข่งๆ ดึงเข่งๆ ปลา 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 พี่น้อง มือสอดจะได้ไหม
มา มาตัก
โอ้ อันนี้แม่นยังวะ พาน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเชี่ยวชาญเรื่องของปูปลา <laughs> นากน้ำ นากน้ำ อันนี้เพิ่นมาหาอยู่หากินทางพี้ละ ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาพี้แหละเนาะ พามาสอนปลาซิว เพิ่นสิเมือเฮ็ดก้อย เฮ็ดแบบสูตรกุ้งเต้นเลยเพิ่นว่ามื้อนี้
ชีวิตบ้านเฮา
พอแล้วบ่ พอแล้ว พอแล้ว พี่น้อง กลับบ้าน กลับบ้าน เออ
ถือว่าล้างเรียบร้อย เตรียมไปคันมดแดง
เลย
ถือว่าเพิ่นนี่เป็นเชฟมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิพากันไปหาคันมดแดง
โน้มลง
มดแดง
เลยเนาะ
เนาะ ถือว่าสิเอาใส่ปลาจักหน่อย โอเค โอเค บัดนี้ บัดนี้ เอามดแดงแบบบ่หักง่าไม้เลยพี่น้องเอ้ย
แบบบ่อันนั้น
ยัง ยัง ยังเลยนี่ ศพนี่พุ่น
ก็บ่ไหวอยู่นั่น
เชฟก็บ่ไหวว่า เชฟก็บ่ไหวมดแดงเนาะ บ่ บ่ แบบบ่ปั้นบ่จะไปหรือบ่ได้
เอาชมได้
เอาแบบบ่ปั้นบ่หรือบ่ได้นี่
ปั้นมันก็บ่ได้
คันไหม คันไหม คันไหม
เซฟสิเฮ็ดเจ้าเด้อ
เซฟสองเนาะ
เอฟสองนั่น
เซฟสอง เซฟสองพี่น้องเอ้ย คันมดแดง
เซฟหนึ่ง เซฟสอง
เซฟหนึ่งบ่ไหวมดแดงพี่น้อง เซฟสองเข้ามา พอบ่เลย เอาฮังนี่อีกบ่นี่ ฮังที่ตัวต่ำๆ นี่
ใส่บ่
บ่สมดอก ใส่สิ นี่ นี่ฮังเทิงหัวนี่ นี่ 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 เออ จำ พอดีเลยบ่นี่
มาใหม่ อ่ะ พอก่อน ปลาแดกเด้
กำลังใส่เครื่องเทศ ได้ใส่เครื่องปรุง
แดกก็มีแต่ตอนน้ำกับหลาย
ใส่โลดค่ะ ตอนนี้
นี่กับแกล้มนี่เนาะ โอ้ เพียบ เพียบ เพียบพี่น้อง
ต้องไปเอาผักกาดออก ใส่ถุงยาง
ก็โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่าการหาอยู่หากินหรือว่าการปรุงแต่งเฮาก็สิได้สำเร็จ ก็สิได้เกียมไป
จานนี้จาน
เอาใกล้ๆ ด้วย หาใกล้ๆ ด้วย
ผักสะไลนี่ งมเลย
แซ่บๆ
แบบบ่ได้ซอยเลยแม่นบ่ ตัวเดียวนี่ ตัวละคำเลย สุดยอดเนาะ
สุดยอด สุดยอดครับ
พูดน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้เอาส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขออวยพรใส่ให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นขอกล่าวคำว่า สบายดี